ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐานแล้ว ต่อไปจงทำสำรวมใจตั้งใจสดับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน ขณะที่นั่นท่านฟังอยู่ เสียงได้ยินหูได้ยินเสียงทุกถ้อยคำ จิตมีความรู้สึกไปตามกระแสเสียง โดยไม่เอาจิตไปส่งในอารมณ์อย่างอื่นอย่างนี้ชื่อว่าอารมณ์ของท่านทรงสมาธิ การทรงสมาธิเพื่อการรับฟัง เป็นปัจจัยให้เกิดปัญญา ในอีกประการหนึ่งขณะใดที่ท่านตั้งใจฟังเสียงธรรมะ ซึ่งไม่มีอารมณ์อื่นมารบกวนขณะนั้นชื่อว่าจิตของท่านว่างจากกิเลส ถ้าบังเอิญจิตของว่าท่านว่างจากกิเลสจากหูเนื่องจากหูฟังเสียงธรรมะ อยู่เสมอเสมอต่อไปอารมณ์จิตจะชิน จะมีอารมณ์ว่างจากกิเลสจนชินในที่สุดกิเลสก็จะหมดไปจากจิตของท่าน ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสุดสูสังและปเตปัญญัง การฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ฉะนั้นเวลาที่ท่านฟัง จงตั้งใจฟังด้วยความสงบ ถ้าบังเอิญจะมีกำไรยิ่งไปกว่านั้น เวลาที่ท่านฟังแล้วก็คิดตามไปด้วย เอาจิตน้อมยอมรับเหตุผลในการรับฟัง แต่ถ้าว่าอย่ารับด้วยการไร้ปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยว่าจริงหรือไม่จริง ถ้าว่าทำได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง และภิกษุสามเณรทุกท่าน ถ้าว่าท่านมีกำลังพอจิตพอ และก็ไม่ละอารมณ์แบบนี้ความเป็นพระอริยเจ้าย่อมง่ายสำหรับท่าน เพราะว่าการฟังทุกวันขณะที่ฟังตั้งใจฟังด้วยความเคารพ จงคิดว่าเสียงที่ได้ฟังนี้ เป็นเสียงที่นำเอาธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอน และจงจำไว้ให้ดีว่าเมื่อตอนที่พระพุทธเจ้าจะนิพพาน ทรงตรัสแก่พระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เมื่อเรานิพพานไปแล้วพระธรรมวินัยที่เราสอนเธอจะ ที่เราเกิด พระธรรมวินัยที่เราสอนไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอ คำว่าศาสดานี่แปลว่าครู เป็นนั้นว่าเสียงที่ฟังอยู่จงคิดว่านี่เป็นกระแสเสียงขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ความจริงและจงอย่านึกว่าอาตมาเป็นพระพุทธเจ้าเสียเอง เราคิดอย่างนั้นคิดว่านี่เป็นเสียงของพระพุทธเจ้า และธรรมะนี่เป็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้ากำลังสอนเราโดยตรง โดยน้อมจิตเข้าไปนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเวลานี้กำลังประทับอยู่เฉพาะหน้าของเรา และก็กำลังพูดกับเราโดยตรงจิตจะชื่นบาน แล้วก็ตั้งสดับตั้งใจสดับฟังเสียงนั้นแล้วก็คิดตามแล้วจึงคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่เกินวิสัยสำหรับเรา ถ้าเกินวิสัยแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่สอนเรา สร้างความ ธรรมปีติให้เกิดในใจสร้างความ กำสร้างกำลังใจคิดว่าเราสามารถ สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงโปรด ถ้าคิดไว้อย่างนี้เสมอบรรดาท่านพุทธบริษัท คิดไว้ฟังบ่อยๆถ้ามีเทปสำหรับฟังฟังไม่ได้เรื่อย ขณะที่ฟังขณะใดใจตั้งอยู่ในการฟังตั้งใจฟังจิตจะว่างจากกิเลส ถ้ามันว่างบ่อยๆเพราะจิตเราไม่คบกิเลสกิเลสมันก็ไม่อยากคบกับจิตของเรา ในที่สุดจิตของเราก็จะกลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์ความ กลายเป็นผู้หมดกิเลสไป อะไรสำหรับวันนี้ ก็จะขอนำเอาพรหมวิหารสี่ มาแนะนำกับบรรดาท่านพุทธบริษัทตามกำลังปัญญา การแนะนำกันนี่จงอย่าคิดว่าเป็นการแนะนำละเอียดละออ ความจริงใช้เวลาอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าจะใช้ได้ท่านฟังตั้งแต่วันเกิดถึงวันตาย เรื่องพรหมวิหารสี่ก็ไม่จบ แต่การฟังนี้ก็ถือว่าเป็นการให้รับฟังเพื่อใช้ปัญญาเท่านั้น หรือว่าใช้ปัญญาพิจารณาไปด้วยฟังด้วย ไม่ใช่ว่าจะอยู่ๆก็จะมานั่งสอนกันจนจบอรหันต์ในวันนี้ แต่ก็ว่าไม่ได้ คนที่รับฟังอยู่มีทั้งคนดีและก็คนไม่ดี คนดีฟังแล้วเกิดปัญญา ใช้ปัญญาพิฆาตขินฆ่ากิเลส ก็เป็นของไม่หนัก แต่ว่าสำหรับคนไม่ดีฟังแล้วมีหูก็คล้ายกับหูกระทะ มีตาเหมือนตากระทูทั้งนี้เพราะอะไรตากระทูมองอะไรไม่เห็น หูกระทะฟังฟังอะไรไม่ได้ยิน สำหรับคนตามองเห็นหูฟังได้ยินแต่ไม่สนใจกับเสียงที่ฟัง คนประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงโปรด เพราะว่าโปรดมากเท่าไรคนประเภทนี้ก็ลงนรกมากเท่านั้น ฉะนั้นบรรดาท่านทั้งหลายจะพิสูจน์ตัวของท่านได้ ว่าท่านรับฟังกันทุกวันวันละหลายครั้งท่านเลท่านละความเลวได้มากหรือน้อยเพียงใด จิตใจของท่านดีหรือว่าจิตใจของท่านเลว ต่อไปนี้ธรรมะในด้านของพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องวัดจิตใจว่าดีมากหรือว่าเลวมาก คำว่าพรหมวิหาร วิหาระนี่ก็แปลว่าที่อยู่ พรหมนี่แปลว่าประเสริฐ หมายความว่าเอาใจไปจับอยู่ในอารมณ์แห่งความประเสริฐ หรือเอาใจไปขังไว้ในความดีที่สุดที่เรียกว่าประเสริฐประเสริฐนี่แปลว่าดีที่สุด พรหมวิหารมีสี่อย่างคือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใคร สี่อุเบกขาวางเฉย ความจริงพรหมวิหารสี่นี่เป็นธรรมะกลาง ที่ว่ากลางก็เพราะว่าถ้าบุคคลใด มีอารมณ์ใจทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่เป็นปกติ บุคคลนั้นจะมีศีลบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา จะมีจิตทรงฌานอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะเป็นคนมีความฉลาดในด้านปัญญาสามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้โดยง่าย ถ้าจะกล่าวกันว่ากรรมฐานบทนี้เป็นกรรมฐานใหญ่ก็ว่าได้ เรียกกล่าวกันโดยในหนึ่งก็ถือว่าพรหมวิหารสี่เป็นอาหาร อาหารเลี้ยงศีลให้อ้วนมีกำลัง เป็นอาหารเลี้ยงสมาธิให้มีกำลัง อาหารเลี้ยงปัญญาให้มีคมกล้าสามารถจะฟันฟันจะฟาดฟันกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารเมื่อไรก็ได้ นั่นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านจะดีหรือว่าท่านจะเลว ท่านจะเป็นคนหรือว่าท่านจะเป็นมนุษย์ ความจริงมนุษย์นี่เขาแยกไว้หลายอย่าง คำว่ามนุษย์โสแปลว่าผู้มีใจสูง มีศีลบริสุทธิ์หรือมีกรรมบทสิบบริสุทธิ์ มนุษย์เทโวร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ว่ากำลังใจเป็นเทวดาคือมีหิริและโอตตัปปะ มนุษย์พรหมาหมายความว่าร่างกายเป็นมนุษย์ แต่ใจประกอบไปด้วยพรหมวิหารสี่ อย่างนี้ตายแล้วเป็นพรหม แล้วก็มนุษย์สติรชาโนร่างกายเป็นมนุษย์ ใจไม่ยอมเคารพนับถือในสิทธิซึ่งกันและกัน ขาดความเมตตาปราณีร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นสัตว์เดรัจฉานตายแล้วเป็นสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์นิ มนุษย์ นิรยโก มนุษย์สัตว์นรก หมายความว่าคนประเภทนี้หาความดีอะไรไม่ได้ไม่มีความรู้สึกตัว ไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วขาดความเมตตาปราณี คนประเภทนี้ร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นสัตว์นรกตายแล้วก็เป็นสัตว์นรก ในหมู่คณะของเราจะพอมีอยู่บ้างไหม ที่อยู่กันมาแล้วหลายหลายปียังไม่หมดความเลว ยังบูชาความเลวว่าเป็นความดี เข้ากับคนนั้นก็ไม่ได้เข้ากับคนนี้ก็ไม่ได้ถืออารมณ์ใจตัวเป็นสำคัญ ถ้าเรามีความเลวอย่างนี้ก็ตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งตาจำไว้ว่า ถ้าเราตายคราวนี้อีกหลายแสนกัป ที่จะได้กลับมาเป็นมนุษย์ และก็เป็นมนุษย์อีกหลายแสนวาระที่จะเป็นมนุษย์สมบูรณ์บริบูรณ์ จะต้องเป็นมนุษย์ที่เต็มด้วยความยากลำบากยากแค้น มีแต่ความทุกข์โทมนัสอยู่ตลอดเวลา ถ้าบังเอิญจะมีกลับเนื้อกลับตัวเสีย จะได้เป็นคนกับเขาบ้าง ถ้าเป็นคนมันก็ยังยุ่ง เกิดมาในโลกก็รกโลก ถ้าเป็นมนุษย์ก็ยังสร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่มีความดีอะไรยังมีทุกข์ ไปเป็นเทวดาหรือพรหมก็พักพักทุกข์เธอพักทุกข์เล็กน้อยไม่ช้าก็มาทุกข์ใหม่ ทุกคนเขาตั้งใจไปนิพพานกัน แต่เราทำไมตั้งใจเป็นสัตว์นรกหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานมันจะมีประโยชน์อะไร ตอนนี้ก็ฟังกันพระพรหมวิหารสี่นี้ความจริง ไม่ต้องอธิบายก็ได้แต่ถ้าว่าเวลานี้ถือว่าเป็นการแนะนำกรรมฐานรวม อันดับแรกที่ก่อนที่จะทรงพรหมวิหารสี่ หรือว่าทำกรรมฐานทุกกองก็จงอย่าทิ้งอานาปานุสติกรรมฐาน กับพุทธานุสติกรรมฐาน แม้แต่กำลังฟังอยู่นี่ก็เช่นเดียวกัน ควรจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วย แล้วก็ตั้งใจฟัง เวลาฟังก็คิดว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังทรงประทับอยู่ข้างหน้าของเรา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณ มาหาเราถึงที่อยู่ และกระแสเสียงขององค์สมเด็จพระบรมครูก็ก้องอยู่ในโสตประสาท ความดีขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถยากที่เราจะบูชาให้ครบถ้วน ตั้งใจไว้อย่างนี้นะ ตั้งใจไว้อย่างนั้นคิดว่าเสียงนี้เป็นเสียงของพระพุทธเจ้า และก็พระองค์กำลังประทับอยู่ข้างหน้าของเราใจจะได้เป็นสุข จะได้มีอารมณ์ชุ่มชื่นที่ไม่ใช่อาตมาจะมาอวดว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าไม่ใช่อย่างนั้น เพื่อการทำใจอย่างนี้จิตใจมันสบายมีความสุข แล้วจิตจะหมดกิเลสได้ง่าย ต่อไปก็มาฟังพรหมวิหารสี่ คือหนึ่งเมตตาความรัก คำว่าความรักในที่นี้ไม่ได้หมายว่าความรักที่ประกอบด้วยกามคุณ เหมือนหนุ่มรักสาวสาวรักหนุ่ม และหญิงรักชายชายรักหญิงปรารถนาจะครองคู่นั่นเป็นเรื่องความรักเกี่ยวกับราคะในอำนาจของกิเลสไม่ใช่พรหมวิหารสี่ ที่เรามีความรักก็เพราะว่าใจของเราเป็นคนใจดี มีไม่มีความเมตตาปราณี มีความรู้สึกอยู่เสมอ ว่าคนและสัตว์ หรือว่าคนทุกคนในโลกแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ที่เกิดมานี่มีความรู้สึกเสมอกัน รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันหมด เรามีความรักสุขฉันใดเขาก็มีความรักสุขฉันนั้น สำหรับเมตตาความรักต้องอยู่ในขอบเขตของความดี อย่ารักแบบโง่ ในคณะของเราไม่มีทั้งฆราวาสก็ดีพระก็ดี ที่มีเมตตาแบบโง่นี่มีอยู่ ผมสลดใจมาก คือว่าบางทีเห็นพระบางองค์ เห็นฆราวาสบางคน พอฟังเสียงพูดในคำสงสัยก็รู้สึกเสียดายแรงที่สอนที่สั่งสอน เพราะอะไรเพราะว่าคนที่เขาได้ดีกันน่ะ เขาฟังแล้วก็คิดคิดแล้วก็จำ ไม่ใช่จะมานั่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาสงสัยปัญญามี เพียงแค่ของเล็กๆน้อยๆก็ไม่รู้จักจะคิด นี่น่าเสียดายสงสารองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร ที่ทรงทรมานพระกายมาตั้งเสียสงไขยกับแสนกัป รวบรวมความดีมาเพื่อแจกจ่ายแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท แล้วผมเองผมก็เสียดายแรงงานของผมเหมือนกัน เพราะตัวผมเองไม่เคยจะเรียนแบบนี้ ฟังคำสอนจากอาจารย์นิดหนึ่งก็ไปปฏิบัติให้ได้ ถ้าไม่ได้เกินวิสัยก็มาถามหน่อยหนึ่งแล้วก็กลับไปทำ ทำถ้าสิ่งนั้นยังไม่ได้จะไม่ยอมกลับมาหาครูบาอาจารย์ อย่างกับบรรดาท่านหลายที่สงสัยว่าจำภาพพระพุทธรูป ลืมตาแล้วก็หลับตานึกถึงภาพ ภาพมันเลือนไปแล้วก็ลืมตามาดูใหม่แค่นี้ก็ยังสงสัยกัน ว่าทำไมภาพนั้นจึงนึกเห็นเห็นไม่ชัด มันก็สิ่งที่ไม่น่าจะถาม ถ้าใช้คำถามอย่างนี้ก็แสดงว่าเป็นบรมโง่ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เด็กอมมือก็พอจะรู้ การจะจำภาพจะนึกถึงภาพอะไรก็ตาม อยู่ๆจะให้อารมณ์มันแจ่มใสจำได้ถนัดไม่ได้ ถ้าฝึกฝนเรื่อยๆไปอารมณ์นั้นมันก็ปรากฏ วันเวลาตั้งแต่ตื่นอยู่ถึงหลับจงอย่าทิ้งอารมณ์นั้นทำอารมณ์ให้มันชิน คิดถึงภาพนึกว่าในสมัยที่เราเคยรักใครเป็นซึ่งเป็นคู่รัก เวลาหลับตาก็เห็นลืมตาก็นึกเห็นภาพ หรือว่าถ้าเรามีบ้านอยู่เราจากบ้านไปไหนเวลานึกถึงบ้านขึ้นมาเมื่อไรมันก็นึกเห็นภาพบ้านเมื่อนั้น จิตใจของเราไม่ลืมเลือนไม่ปล่อยสติสตังให้มันพลั้งเผลอที่เขาทำกันอย่างนี้ มันเป็นของธรรมดาธรรมดา สำหรับด้านอารมณ์เมตตานี่ก็เหมือนกัน ให้ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงไอ้เรื่องเมตตานี่มีความสำคัญถ้าเมตตาแบบโง่ๆมันมีภัยแก่ตัวเอง อย่าลืมว่าคนที่เราจะต้องเมตตาน่ะพระพุทธเจ้าแบ่งคนไว้เป็นสี่พวก คือหนึ่งอุคติตัญโยคนมีปัญญาดี สองวิปติตัญโยปัญญาต่ำมานิดหนึ่ง สามเนยยะอันนี้คนสามจำพวกนี้พระพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ แต่พวกปทปรมะเอาดีไม่ได้นี่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเสด็จหลีก ไม่ทรงสั่งสอนจะถือว่าพระองค์ขาดเมตตาไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรพระสอนเขาเขาก็ไม่รับฟัง สำหรับพวกเราก็เหมือนกัน ถ้าจะแสดงเมตตาจิตก็ดูเสียก่อนว่าคนประเภทนั้นเราควรจะเมตตาไหม ถ้าเห็นว่าแนะนำแล้วไม่ได้ผลก็จงอย่าสงเคราะห์คนประเภทนั้นหลีกไปเสียอย่างพระพุทธเจ้าทรงหลีก ตัวอย่างก็มีอุปการชีวกเป็นต้น เขาพบองค์สมเด็จพระทศพลก่อนใครทั้งหมด แต่ถ้าว่าเขาไม่เลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมสุคตไม่เชื่อพระสัพพัญญู สมเด็จพระบรมครูก็ไม่ทรงสั่งสอน นี่ดูเป็นตัวอย่าง ไม่ใช่ใครไปใครมาก็เมตตาเช่นดักเมตตาโง่ๆแบบนั้นจะสร้างความเดือดร้อน เหมือนกับเราจะให้ของเขาเขาไม่รับไปให้เขาทำไม ไม่ต้องไปอ้อนวอนไม่ต้องไปแคว้นเขาให้รับ ให้ประการหนึ่งวันเวลากำหนด ระเบียบวินัยเป็นของสำคัญ จงอย่าเมตตาคนเกินกว่าระเบียบวินัย ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา มีพระมหากรุณาไม่มีขอบเขต แต่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ก็วางวินัยไว้ ลงโทษพระลงโทษเณร ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไม่มีระเบียบวินัย คนนั้นเราเมตตาไม่ได้เพราะเป็นคนเลว พระพุทธเจ้าทรงวางวินัยไว้กี่พันข้อ สองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่มันยังไม่หมด ยังมีส่วนอภิสมาจารย์บ้างยังมีส่วนธรรมะบ้างที่พระองค์ทรงห้าม นี่เป็นอันว่าพระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณก็จริงแหละแต่ทว่าทรงเลือกเอาแต่เฉพาะคนดีเท่านั้น ไม่ใช่คนเลวก็ทำ นี่เมตตาของเราก็เหมือนกันใครจะมาจากไหนก็ช่าง จะมียศถาบรรดาศักดิ์ฐานะเช่นใดก็ช่างถ้าผิดระเบียบวินัย อันนี้เราจงถือว่านั่นเขาเป็นคนเลวไม่ควรแก่การเมตตา จำมาให้ดีนะ แม้แต่พระก็เหมือนกัน พระที่บวชอยู่พรรษานี้นะ่ะบางองค์ก็ลืมตัวไปก็มี จงระวังให้ดีนะว่าเราเป็นพระ ถ้าหากว่าผิดพระธรรมวินัยเกินไปผมก็จะต้องปฏิบัติเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงขับพระวักกลิได้ชั้นใด ผมก็จะขับทั้งพระทั้งคนที่ไม่รักระเบียบวินัยเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าเหมือนกัน นี่เป็นอันว่าเมตตาเราต้องมีขอบเขตคือเมตตาเฉพาะคนดี ไม่ใช่ไปเมตตาคนเลวไอ้คนเลวแต่ถ้าหาว่าจะดีได้เราเมตตาได้ ถ้าอย่างพวกเราที่อยู่ในที่นี้รับฟังกันอยู่ตลอดเวลายังเลวแล้วก็ไม่ต้องเมตตาแล้วคำสั่งคำเดียวคือไปจากที่นี้แล้วก็ต้องไปทันที เพราะการที่จะติดตามสั่งสอนกันไม่มีอีกแล้ว นี่เป็นอันว่าขอบเขตของการเมตตาปราณีนี่มีอยู่ ไม่ใช่สักแต่ว่าเมตตา ใครจะมาจากไหนก็ช่าง ในเมื่อเข้ามาในขอบเขตนี้จะต้องอยู่ในระเบียบทุกอิริยาบถ จะถือว่าเป็นแขกมาไม่รู้ไม่ได้ ถ้าคนดีนี่เขาต้องเคารพในระเบียบวินัยของสถานที่สถานที่ จะถือว่าอยู่ที่บ้านฉันฉันไม่ได้ทำอย่างนี้ที่โน่นไม่ทำอย่างนั้นนั่นมันที่อื่นไม่ใช่ที่นี่ ถ้าคนไม่รักระเบียบวินัยจงอย่าปราณีช่วยกันจัดการไปให้พ้นที่ทันทีโดยไม่ต้องบอกผมก็ได้ และคนประเภทนี้เป็นคนเลว นี่เป็นรายการหนึ่งคนพูดมากปากพร่อย ทำลายศรัทธาของคนพระก็มีคนก็เหมือนเหมือนกัน มีบ้างไหมพระของเรา ที่มีปากเลวๆไม่ได้ใช้ปัญญาคือพูดก่อนคิด ใครเขาทำอะไรผิดใครเขาทำอะไรถูก ต้องคิดว่าถ้าเขาทำด้วยเจตนาดี อันนี้เราก็ควรจะให้อภัยการพลั้งพลาดเป็นของธรรมดา การมีความรู้สึกให้อภัยซึ่งกันและกัน รู้สึกสงสารในการพลั้งพลาดทั้งๆที่เขาทำด้วยเจตนาดีแต่ว่ามันผิดไปบ้าง อันนี้ก็ต้องมีจิตให้อภัย อย่างดีที่สุดก็ควรจะปลอบกำลังใจว่าเราทำผิดไปแล้ววันหน้าความดียังมีอยู่ เพราะเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครู เราก็ควรจะยับยั้งตั้งต้นใช้ปัญญาเสียใหม่ ที่สำหรับวันนี้เราก็ควรจะได้คงจะได้ก็ได้เป็นขอบเขตของการเมตตาเท่านั้น เพราะความจริงแล้วก็เรื่องเมตตานี่ ไม่ต้องสอนกันก็ได้แต่ว่าไม่สอนก็เห็นจะไม่ไหว เพราะว่าทั้งเก่าทั้งใหม่มองมองดูแล้วบางท่านก็ดีแสนดี แต่บางคนก็เลวแสนเลว เพราะไม่มีความรู้สึกสำนึกในตัว บางคนอยู่กับผมมาตั้งสิบปีก็ยังเอาดีไม่ได้ก็มี นี่คนประเภทนี้เขาเรียกว่ามนุษย์สเปโตคือมนุษย์เปรต หรือมนุษย์สติรฉานโนมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน เราจะสังเกตได้ว่าการเลี้ยงสัตว์ ถ้าคนใดคิดว่าหมา ไม่จำเป็นต้องกินดี คนประเภทนี้ขาดความเมตตาปราณีอย่างนี้เขาเรียกมนุษย์สติรฉานโน แค่เป็นมนุษย์เป็นมนุษย์สติรฉาน หรือมนุษย์สเปโตกลายเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรต หรือมนุษย์นินินิรยโก ใจเป็นมนุษย์แอบก็ร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นสัตว์นรก อรบรรดาท่านพุทธบริษัทและพโยคาวจรทั้งหลาย วันนี้เราก็ได้กันในขอบเขตของ ความเมตตาเท่านั้นแต่ยังไม่หมด แต่เวลามันหมดต่อจากนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงกำหนดใจตั้งอยู่ในความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำรวจศีลให้บริสุทธิ์ ว่าตั้งแต่เช้าจนถึงเวลานี้เรามีความบกพร่องในศีลบ้างหรือเปล่า รายการที่สองสำรวจกำลังใจของเราว่าเรามีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์หรือเปล่า รายการที่สามนึกถึงความตายหรือเปล่า รายการที่สี่เห็นว่าโลกเป็นทุกข์หาความสุขไม่ได้ใจรักพระนิพพานหรือเปล่า ถ้าบกพร่องจุดใดจุดหนึ่งรักษากำลังใจจุดนั้นให้สมบูรณ์จะมีความสุขนั่นคือความเป็นพระอริยเจ้า ตอนนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรจะเลิกสวัสดี